สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่แอฟด้วยค่ะ
สวัสดีครับน้องไอซ์แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเดิมครับผม
ค่ะ พบกับพวกเราสองคนค่ะในรายการ Tech เต๊าะเต๊าะ EP 3 ค่ะ วันนี้นะคะเป็นรายการที่จะเทาะเตาะเรื่องไอทีแบบเข้าใจง่ายค่ะ และเรามาในหัวข้ออะไรนะคะวันนี้พี่แอฟ
วันนี้นะครับก็เป็น EP 3เนาะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ นายสั่งมาต้องลดคาร์บอนฟุตปรินท์ควรเริ่มอย่างไรดี
ค่ะ ค่ะสำหรับใครที่เคยเจอคำสั่งสายฟ้าฟาดแบบนี้นะคะแล้วมองไปหาทางเครื่องจักรว่าเราจะเริ่มตรงไหนกันเนี่ยนะคะบอกเลยว่าวันนี้มาถูกที่ค่ะ Optimus เรามีคำตอบนะคะแน่นอนว่าเดี๋ยวขอเชิญพี่แอฟนะคะมาร่วมเตาะเบาๆแต่รู้เรื่องค่ะมาร่วมหาคำตอบกับ solution นี้กันนะคะแล้วก็ วันนี้เราจะเตาะเบาๆ30นาทีนะคะแต่รู้เรื่องโอเคค่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหมคะพี่แอฟ
ได้เลยครับน้องไอซ์
ค่ะ ค่ะตอนนี้ไอได้ยินมาว่าหลายโรงงานเนี่ยเริ่ม พูดถึงในเรื่องของการลดคาร์บอนฟุตปรินท์ค่ะมากขึ้นแต่หลายท่านนะคะอาจจะยังไม่รู้จักว่าเออ มันคืออะไรนะคะเกี่ยวกับการใช้พลังงานยังไงกันแน่นะคะในส่วนของตรงนี้อยากจะชวนพี่แอฟค่ะเชิญพี่แอฟเนี่ยมาเล่าให้ท่านผู้ชมทุกคนฟังหน่อยว่าเจ้าคาร์บอนฟุตปรินท์นะคะมันคืออะไรแล้วทำไมโรงงานถึงจะต้องใส่ใจเรื่องนี้อะค่ะ
ครับผมก็
อืม
ก่อนที่จะเข้าเรื่องคาร์บอนฟุตปรินท์เนี่ยอยากให้น้องไอซ์เนี่ยนึกถึง
ค่ะ
สมัยที่เราเรียนสมัยที่เราเรียนเนี่ยจะเรียนมหาลัยหรือว่าเรียนเทคนิคเนาะมันก็จะมีชมรมอย่างเช่นชมรมหนึ่งก็คือชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมน้องไอซ์อยู่ชมรมไหน
ค่ะ
ตอนเรียน
อ๋อตอนเรียนไปอยู่ชมรมคณิตศาสตร์แบบคิดเลขไวอะไรอย่างนี้เออ
อ๋อโอเค ตัวพี่เองเนี่ย เป็นคนรักสิ่งแวดล้อม <laughs> ก็เลยอยู่ในชมรมนั้นคือที่พี่จะบอกก็คือว่าการรักสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันถูกปลูกฝัง
ค่ะ
ไว้กับ การศึกษาเนี่ยมาตั้งแต่เราเรียนกันแล้วเนาะแล้วพอเรามาโตมาเนี่ยเราทำงาน สำเร็จการศึกษาออกไปเนี่ยเรามาทำงานเนี่ย องค์กรต่างๆเนี่ยก็อยากจะให้พนักงานในองค์กรหรือว่าการดำเนินการธุรกิจขององค์กรเองเนี่ยมีส่วนในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพราะอะไร
ค่ะ
คือจริงๆโรงงานเนี่ย หรือว่าธุรกิจต่างๆเนี่ยเราทำการประกอบการเนี่ยแล้วก็คาดหวังผลกำไรอย่างเดียวใช่ไหมฮะแต่บางทีเนี่ยถ้าหากคาดหวังผลกำไรมากเกินไป ไม่ได้คำนึงถึงการที่เรา ปล่อย คาร์บอนออกมาเลยคาร์บอนก็คือการปล่อยมลพิษออกมาเนาะอย่างโลกเราเนี่ยที่มันร้อนๆกันอยู่เนี่ยที่มีฝุ่นเยอะๆเนี่ยมันก็เกิดมาจากสิ่งที่เราสร้างมันขึ้นมาในการดำเนินธุรกิจทั้งนั้นเลยตั้งแต่ อย่างน้องไอซ์เนี่ยไปออฟฟิศใช่ไหมครับขับรถไปทำงานอันนี้ก็ปล่อยคาร์บอนแล้ว
อ่า
พี่เซลล์พี่ engineer ขับรถออกไปอันนี้ก็ปล่อยคาร์บอนแล้วนี่ขนาดเราไม่ได้ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการสร้างอะไรเลยนะ อันนี้ถ้าเราไปมองธุรกิจที่เกี่ยวกับการสร้างเนี่ยอย่างเขาจำเป็นจะต้อง มีการสร้าง อะไรสักอย่างหนึ่งผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งก็ต้องมีเรื่องของการกำเนิดความร้อนเรื่องของการใช้พลังงานที่เยอะขึ้นเยอะเยอะแบบเยอะมากกว่าที่เราทำงานกันอยู่อย่างออฟฟิศเราก็แค่เปิดแอร์ใช่ไหมครับเปิดแอร์นี่ก็ถือว่ามีการปล่อยมลพิษแล้วนะน้องไอซ์
ใช่
ไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือว่าเราไปเที่ยวเราไปนอนโรงแรมเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าปล่อยมลพิษเหมือนกันดังนั้นนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าไอซ์ว่าทุกธุรกิจเนี่ย มีผลแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการถ้าจะพูดให้รู้สึกแย่ก็คือกับการทำลายโลกเนี่ยก็คือทุกคนเนี่ยมีส่วนหมดนะครับดังนั้นเราจะประกอบธุรกิจยังไงกันดีเพื่อให้ เกิดการปล่อยมลพิษเนี่ยน้อยลงหรือ พนักงานในองค์กรเนี่ยจะได้ตระหนักนะครับถึงปัญหาเหล่านี้เนาะเพราะว่าเราเนี่ยโดนปัญหาเข้ากับตัวเองอยู่แล้วนะครับมันก็เลยมีคำว่า ESG ขึ้นมาน้องไอซ์เคยได้ยินไหม ESG
เคยได้ยินอยู่ค่ะแต่ก็หลายๆโรงงานก็แบบแล้วตอนเนี้ยอาจจะยังสงสัยกันอยู่ค่ะว่าทำไมโรงงานของเราเนี่ยอาจจะต้อง เข้าสู่โครงการ ESG
ปฏิบัติตาม ESG ใช่ไหม
ถูกต้องใช่ค่ะ
โอเค คือจริงๆ ESG เนี่ยมันเป็นคำนิยามครับว่าถ้าหากว่าเราจะดำเนินธุรกิจให้มันสอดคล้องต่อความยั่งยืนในอนาคตแบบคือบริษัททุกบริษัทก็อย่างที่ผมบอกเนาะแสวงหาผลกำไรแต่ว่าเราจะ ดำเนินธุรกิจยังไงดีเพื่อเราจะได้รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยจริงๆคำว่า ESG เนี่ยมันไม่ได้มีแค่สิ่งแวดล้อมอย่างเดียวนะครับก็คืออย่าง E เนี่ย environment นั่นคือสิ่งแวดล้อมเนาะ ส่วน S เนี่ย
ค่ะ
social ก็คือเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องสังคมนะครับเกี่ยวกับคนนะฮะแล้วก็ G เนี่ยก็คือ governance นะครับหรือว่าเป็นธรรมาภิบาลนะครับความโปร่งใสต่อการบริหารองค์กรนะครับแต่วันนี้เราจะพูดถึงแค่ตัว E ตัวแรกเนาะก็คือ environment นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าองค์กรเนี่ยอยากจะ ดำเนินการให้มันสอดคล้องกับนโยบายอันนี้ซึ่งหัวข้อเราก็คือนายสั่งมาแต่ว่านายเราเนี่ย เขาก็ต้องมี vision ใช่ไหมครับมองเห็นปัญหา มองเห็นปัญหาว่าโรงงานของเราเนี่ย
ไม่ใช่แค่
ปล่อยมลพิษออกมาเท่าไหร่ แต่เราเนี่ยอาจจะขาดเครื่องมือนะครับ
แล้วก็ เนี่ยก็คือตัวแรก
ในการ
ว่าเป็น
ที่เราเนี่ยจะ คอยมอนิเตอร์ว่าเราปล่อยมลพิษไปเท่าไหร่แล้วเพื่อเราจะได้ปรับปรุงกระบวนการต่างๆนะครับเพื่ออย่างน้อยที่สุดเนี่ยลดการใช้พลังงานให้ได้มากที่สุดเปลี่ยนมาใช้พลังงานทดแทน หรือว่าอย่างออฟฟิศเราทำเนี่ยเราเริ่มทำง่ายๆก็คือ เราแยกขยะใช่ไหมฮะแยกขยะหรือว่าอย่างเรา work from home เนี่ยเราก็มีส่วนช่วยนะเพราะว่าเราไม่ปล่อยมลพิษบนถนนไงเช้าเย็นเนี่ยพนักงานคูณกัน30คน40คนเนี่ยก็ปล่อยมลพิษไปเยอะแล้วนะครับเราอยู่บ้านอันนี้เราก็ถือว่าเราก็ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับดังนั้นวันนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าหากว่า ทางผู้บริหารนะครับจะติงมาว่าเอ๊ะลองไปหา solution เกี่ยวกับการควบคุมการใช้พลังงานหน่อยสิ ตอนเนี้ยที่ท่านผู้ชมเนี่ย กำลังศึกษาเรื่องนั้นอยู่นะครับผมกำลังพาพี่ๆท่านผู้ชมเนี่ยไปในส่วนนั้นนะครับแล้วเราจะดำเนินการส่วนนี้ได้อย่างไรนะครับ ต้องบอกว่าเรามี solution นะครับก็ขอแนะนำให้พบกับสิ่งนี้เลยครับ นี่ ตัวนี้ก็คือ BeRiOt Edge นะครับ BeRiOt Edge เนี่ยก็คือมันคือ Edge Computing นะครับมันจะเป็นอุปกรณ์นะครับที่เราเนี่ยจะเอาไป track นะครับอย่างเช่น Office Optimus เนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับ การติดโซลาร์เซลล์แล้วก็มีการใช้พลังงานพวกไฟฟ้าใช่ไหมครับแต่เราเนี่ย ไม่รู้ว่าการใช้พลังงานเนี่ย วันวันหนึ่งมันใช้พลังงานไปเท่าไหร่นะครับเราสามารถเอาเจ้า BeRiOt Edge ตัวเนี้ยนะครับมา track กับระบบเซ็นเซอร์นะครับในการจ่ายไฟนะครับคือจ่ายไฟเนี่ยเราใช้ไฟไปเท่าไหร่เราอยากรู้เอาตัวนี้ไป track ทีนี้เนี่ย Optimus ก็มีโซลาร์เซลล์นะครับใครที่เคยมาออฟฟิศ Optimus เนี่ยนะครับผมบอกก่อนเลยนะว่าเรารักโลกพอสมควรนะครับเรามีติดโซลาร์เซลล์ด้วยซึ่งโซลาร์เซลล์เนี่ยส่วนใหญ่ตัว dashboard ของเขาเนี่ยเขาก็จะมีการคำนวณให้เราอยู่แล้วเนาะว่าวันเนี้ยเราผลิตไฟไปเท่าไหร่ประหยัดไปเท่าไหร่นะฮะแต่ ไอ้พวกซอฟต์แวร์เหล่านั้นเนี่ยมันมักจะเป็น stand alone ครับถ้าเราอยากจะเอาการผลิตไฟนะครับบวกกับการใช้พลังงานไฟเนี่ยมารวมกัน ก็คือไม่ใช่มีแค่ระบบเดียวแล้วนะเอาระบบบวกกับระบบแล้วมามอนิเตอร์นะครับในภาพรวมว่าที่ใช้ไปเท่าไหร่ที่ผลิตเพิ่มมาเท่าไหร่เอามาหักลบกันเท่าไหร่แล้วมันผลิตคาร์บอนไปเท่าไหร่ตัว BeRiOt เนี่ยจะสามารถคำนวณได้อันนี้เป็นออฟฟิศแบบ basic เนาะเพราะเราไม่ได้ผลิตอะไรแต่ว่าถ้ามองถึง โรงแรม โรงแรมเนี่ยก็จะมีเรื่องของระบบปรับอากาศระบบทำความร้อน การทำอาหารนู่นนี่นั่นอันเนี้ยเราจะต้องมาตรวจวัดการปล่อยน้ำเสียนะครับเพื่อให้มันมาสอดคล้องกับว่าเราเนี่ยปฏิบัติตามนโยบายเรื่องของ environment เนี่ยเท่าไหร่แล้วนะครับโรงงานนี้ยิ่งหนักเลยฮะโรงงานนี้ทั้งทำความร้อนนะครับมีการปล่อยคาร์บอนโดยตรงจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงในกระบวนการผลิตต่างๆก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ ต้องแจ้งว่า BeRiOt เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะรองรับเซ็นเซอร์เนี่ยได้มากกว่า 200 tag นะครับ ผมเนี่ย จริงๆก็เพิ่งจะเข้าไป หน้างานที่ โรงงานหนึ่งนะครับเป็นโรงงานผลิต ถุงมือยางแล้วกันถุงมือยางนะครับก็ผมต้องบอกว่า ถุงมือยาง plant ของเขาเนี่ยใน line production หนึ่งไลน์เนี่ยนะครับมันมีระบบที่จะต้องมาตรวจสอบการทำงานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ BeRiOt เนี่ยหนึ่งตัวนะครับตัวเล็กตัวสีดำตัวเนี้ยสามารถรองรับการทำงานของ tag ต่างๆหรือว่าเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยได้มากถึง200 tag นะครับผมดังนั้น การที่จะ implement ระบบเนี่ย ไม่ได้ สูญเงินไปมากมายเลยครับใช้เพียงแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับราคาเนี่ยไม่ถึงแสนนะครับลงทุนเริ่มต้นเนี่ยหลักหมื่นนะครับทำให้เราเนี่ยทราบ เรื่องของการใช้พลังงานทั้งระบบหรือทั้งโรงงานเนี่ยได้ทันทีนะครับอันนี้คือสิ่งที่ BeRiOt ทำได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเราสามารถที่จะ สร้าง dashboard นะครับจากการดึงข้อมูลเมื่อกี้ผมพูดถึงโซลาร์เซลล์ที่ Optimotic ใช่ไหมฮะเราสามารถเอาข้อมูลของกระบวนการผลิต นะครับเราผลิตไฟฟ้าได้เนาะเราก็ต้องมาหักลบกับการใช้พลังงานออกไปเราสามารถเอาค่า2ค่านั้นหรืออาจจะมากกว่า2ค่านั้นเนี่ยมาคำนวณนะครับแล้วก็มาแสดงบน dashboard ซึ่งข้อดีของ BeRiOt อีกข้อหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะสร้าง dashboard เนี่ยได้แบบไม่จำกัดนะครับเอ๊ะจริงๆไม่ใช่ว่าไม่จำกัดไอเดียแต่เรา สงวนไว้ว่า1 Edge Computing เนี่ยสร้างได้20 dashboard นะครับแต่ว่าที่ไม่จำกัดก็คือเรามีไอเดียเท่าไหร่เรามีเซ็นเซอร์นะครับเท่าไหร่เราสามารถเอาเซ็นเซอร์เนี่ยมาแสดงผลแล้วก็แสดงบนหน้า dashboard ได้นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยยังมี highlight feature นะครับอย่างเช่น การที่เราเนี่ยสามารถเก็บ log ด้วยนะครับก็คือเราเป็น Data Logger ภายในตัวนะครับเจ้า Edge ตัวดำๆเมื่อกี้เนี่ยนะครับเราสามารถเก็บข้อมูลนะครับการใช้หรือการผลิตนะครับในตัวของ Edge ได้นะครับโดยที่พี่ๆไม่ต้องไปหา storage อื่นๆ ให้มันเปลืองงบประมาณนะครับซื้อ Edge ไปเอา Edge เป็น storage ได้นะครับ ทำเรื่องของ Alarm History ได้นะครับแต่เราสามารถสร้างเงื่อนไขเนาะต้องบอกก่อนว่า BeRiOt สามารถสร้างเงื่อนไขได้ว่าถ้าหากว่าเราตรวจวัด พลังงานแล้วกันนะครับถ้าหากว่าเรามีการใช้พลังงาน นะครับเกินมาตรฐานที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ จะหน่วยเป็นอะไรก็ช่างนะครับกิโลวัตต์อะไรก็ช่างนะครับเราสามารถที่จะให้มันแจ้งเตือนกรณีที่เรากำลังจะใช้พลังงานจนถึงจุดที่เรากำหนดเอาไว้ได้แล้วมันเนี่ยจะอยู่ใน calendar นะครับก็เอาไป map ไว้ใน calendar ก็ดูเป็น history ได้นะครับว่าช่วงที่เราใช้พลังงานเยอะมันคือวันไหนเดือนไหนเผื่อว่าเราเนี่ยจะได้วางแผนในอนาคตอย่างเช่นเดือนเมษาเนี่ยหน้าร้อนมากนะครับโรงแรมหรือโรงงานของเราเนี่ยมีการใช้เครื่องปรับอากาศเยอะมากนะครับเราก็ สามารถมอนิเตอร์ได้นะครับว่าเฮ้ยเดือนเนี้ย เทียบกับเดือนก่อนๆเนี่ยนะครับเดือนไหนมันเยอะนะครับอย่างเดือนเนี้ยเรารู้ว่าเยอะแล้วเราจะหาวิธีการในการ ลดการใช้พลังงานได้อย่างไรนะครับแล้วก็ค่อยมาวางแผนกันแต่อย่างน้อยเรารู้แล้วว่าเรามีข้อมูลว่าเดือนก่อนเมษาของปีก่อนหรืออาจจะเป็นเดือนมีนาเราใช้พลังงานไปเท่าไหร่เพื่อเอามาเปรียบเทียบกันแล้วก็ เอามาบริหารจัดการกันนะครับผม นี่ยังไม่รวมเรื่อง Data Trend นะครับที่เอาไว้ดูเรื่องของ Anomaly Detection หรือว่าความผิดปกติในระบบนะครับซึ่งมันสามารถดูได้เช่นกันแต่ วันนี้เราอาจจะไม่เจาะลึกเรื่องนั้นนะครับผม แก้ไขปัญหานี้อย่างไรนะครับก็อย่างที่บอกเจ้าเอทเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเอาไปใช้นะครับควบคู่กับระบบอื่นๆนะครับภายในองค์กรของเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็น ระบบปรับอากาศหรือว่าระบบทำความเย็นนะครับหรือว่าการใช้ปริมาณไฟฟ้านะครับผมแล้วทีเนี้ยเดี๋ยวพี่ๆจะถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าผมทำเกี่ยวกับด้านโลจิสติกส์อ่ะมันสามารถที่จะตรวจวัดการใช้พลังงานได้ไหมนะครับ อันนี้ตอบเลยว่ามันก็ทำได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่น โรงงานเนี่ยที่มีระบบโลจิสติกเนี่ยนะครับเวลาที่มีการเติมน้ำมันเนี่ยอาจจะเติมจาก ถังน้ำมันในบริษัทครับเราสามารถใช้ flow meter นะครับในการวัดปริมาณการไหลของน้ำมันนะครับที่เราเติมใส่รถ10ล้อพวก truck นะครับเราสามารถที่จะวัดได้แล้วเราก็จะรู้ว่าเฮ้ย เดือนเนี่ย รถ10ล้อทั้งหมดเนี่ยมาเติมน้ำมันของเราไปเท่าไหร่นะครับรวมถึงก๊าซนะครับก๊าซก็วัดได้นะครับผมบอกเลยว่าอะไรก็ตามที่อยากจะรู้ปริมาณการใช้เนี่ยเรามีเครื่องมือเรามีเซ็นเซอร์นะครับซึ่งเซ็นเซอร์เนี่ยสามารถหาซื้อจากท้องตลาดได้เลยนะครับเพราะว่า BeRiOt เนี่ยเราเป็น Edge นะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับ เซ็นเซอร์ต่างๆได้นะครับผ่านโปรโตคอลที่เป็น Modbus 485 นะครับใครที่ ใช้ Modbus 485 เนี่ยสามารถใช้ได้หมดนะครับหรือจริงๆถ้าไม่ใช่ Modbus 485 เนี่ยเราก็สามารถที่จะ ให้คำปรึกษาแล้วก็ convert นะครับการเชื่อมต่อได้ดังนั้นขอแค่ให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราอยากจะ track นะครับการใช้พลังงานจากส่วนไหน เราก็ ไปหาเซ็นเซอร์นะครับถ้าหาเซ็นเซอร์ไม่ได้หรือว่าไม่รู้จะเอาเซ็นเซอร์ประเภทไหนลองมาปรึกษา Optimus ได้นะครับเดี๋ยวเราจะแนะนำว่าเราต้องเอาเซ็นเซอร์ประเภทไหนไปทำการ track นะครับทีนี้พอเรา track เสร็จปุ๊บ เราก็มาทำหน้า dashboard กันนะครับว่าการใช้พลังงานเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับเนี่ยในตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็เราเนี่ยอาจจะแบ่งส่วนของโรงอื่นๆนะครับว่าเฮ้ยพลังงานที่ได้จากโซลาร์เซลล์เนี่ยเราได้มาเท่านี้นะครับแล้วเรามีการแบ่งไปใช้พลังงานนะครับจากการไฟฟ้านะครับหรือจากโซลาร์เซลล์หรือการผลิตอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะเอามาบวกลบแล้วก็แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ได้นะครับพอแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์เสร็จปุ๊บเราได้ตัวเลขแล้วว่า1เดือนเราใช้พลังงานไปทั้งหมดกี่กิโลวัตต์อาวนะครับเราก็สามารถรู้แล้วก็เอามาคำนวณได้นะครับเปลี่ยนจากชั่วโมงกลายเป็นวันนะครับเป็นวันก็กลายเป็นเดือนนะครับแล้วก็มาคำนวณกันว่าคาร์บอนฟุตพริ้นท์ของเราเนี่ยปล่อยไปเท่าไหร่นะครับอันนี้จะเป็นสูตรการคำนวณนะครับซึ่ง เดี๋ยวพี่ๆก็จะถามอีกว่าเอ๊ะแล้วค่าการคำนวณเนี่ยเราจะใช้มาตรฐานไหนจริงๆต้องอยู่ที่ว่าพี่ๆเนี่ยมีการวางแผนว่าเราจะใช้มาตรฐานอะไรในการ เอามาคูณเป็นตัวแปรนะครับก็อันเนี้ยสามารถปรึกษาเราได้อีกเช่นกันนะครับว่าถ้าพี่ๆเนี่ยโดนนายกำหนดมาว่าจะต้องเปรียบเทียบกับมาตรฐานIPCC นะครับเราก็จะได้ หาสูตรคำนวณนะครับ IPCC มาให้นะครับก็คือเอาการใช้พลังงานทั้งหมดนะครับเป็นกิโลวัตต์อาวเนี่ยนะครับมา คูณนะครับกับ มาตรฐานนั้นๆนะครับว่าถ้าหากว่าเราจะอยู่ในมาตรฐานเนี่ยเราจะต้อง มีการใช้หรือว่ามีการลดการใช้ พลังงานไปเท่าไหร่อันนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันดังนั้นสบายใจได้ครับมันมีสูตรการคำนวณนะครับผม Case Study บ้างแล้วกัน นะครับอันนี้เป็นโรงงานจิวเวลรี่ที่หนึ่งนะครับซึ่ง แต่เริ่มเดิมทีเนี่ยเขา ก็ตระหนักนะครับถึงการใช้ไฟฟ้าเพราะว่าโรงงานต่างๆเนี่ยมีค่าไฟที่สูงมาก นะครับแต่ว่าปัญหาเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เกิดมาจากเรื่องของการอยากประหยัด ปัญหาเริ่มต้นก็คือว่า เขาอยากจะ track เรื่องของอุณหภูมินะครับเพราะว่าเบ้าหลอม พวกเบ้าหลอม เพชรเบ้าหลอม ทองเนี่ยนะครับมันจะต้องใช้ความร้อนใช่ไหมครับแล้วก็แต่ละเบ้าเนี่ยมันจะมีการรองรับอุณหภูมิสูงสุดที่ไม่เท่ากัน นะทีนี้เนี่ย ปัญหาก็คือว่า กรณีที่เราใช้เบ้าหลอมเนี่ยโดยปกติเขาก็จะมีอุณหภูมิกำหนดเอาไว้ว่าควรจะใช้ถึงเท่าไหร่การที่เราเปิดใช้งานเบ้าหลอมเบ้านั้นเฉพาะเบ้านั้นไปนานๆเนี่ยมันอาจทำให้เกิดปัญหาได้ปัญหาก็คือมันเกิดการ overheat นะครับแล้ว overheat เนี่ยมันจะทำให้ เบ้าหลอมเนี่ยเกิดการสึกหรอนะครับ จนไปถึงขั้นแบบว่าบางทีมันพอมัน heat เนี่ยเราจะต้อง ให้ระบบหล่อเย็นเนี่ยมันทำงานซึ่งเราต้องรอจนกว่าเบ้าเนี่ยมันจะสามารถกลับมาทำงานได้เช่นเดิมนะครับบางทีเนี่ยเบ้าก็จะเสียหายต้องมีทีม maintenance มาจัดการนะครับปัญหานั้นก็คือเขาอยากจะลด โอกาสที่เบ้าจะไม่สามารถทำงานได้นะครับแต่เขา ไม่มีระบบ real time ในการมอนิเตอร์คือระบบมอนิเตอร์ของเขาแต่เดิมมีนะครับเขามี ตัววัดอุณหภูมิเขามีตัวควบคุมหรือว่าตัวแสดงผลอุณหภูมิแต่อยู่ที่หน้าจอหน้าลายผลิตนะครับลายผลิต เวลาที่เราจะวัดแต่ละทีเนี่ยเราก็ต้องให้คนไปจดครับอันนี้เห็น temp card ไหมครับนี่ temp card นะครับที่เราจดกันนะครับว่าอุณหภูมิตอนนี้ยังโอเคอยู่ไหมเบ้านี้สามารถทำงานได้หรือเปล่านะครับซึ่งมันไม่ real time ครับ เราจดเมื่อ2ชั่วโมงที่แล้ว1ชั่วโมงถัดมามันอาจจะเริ่มมีปัญหาแล้วเราไม่สามารถที่จะใช้งานเบ้านี้ได้ก็เกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นถ้าเราเปลี่ยนจากการจดเป็นการได้รับข้อมูลแบบ real time มันก็ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยเบ้าตัวที่3ตัวที่4ตัวสีส้มๆเนี่ยฮะ มันมีอุณหภูมิที่ อีกหน่อยนึงเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้เราควรที่จะสลับเบ้าไปใช้เบอร์12เบอร์13 14แทนนะ อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเราสามารถกำหนดเงื่อนไขได้ครับว่าถ้ากรณีมันเกินนะเขียวคือใช้ได้ สีส้มอาจจะกำลังทำงานอยู่และอยู่ในเกณฑ์ที่อาจจะกำลังรับไม่ได้สีแดงคือรับไม่ได้แล้วตัวเนี้ย overheat แล้วนะครับเราก็จะได้รู้แบบทันทีทันใดนะครับเพราะว่ากรณีเราจะส่งช่างมาซ่อมเนี่ยหรือว่าช่างจะเตรียมเรื่องของ material หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือมา maintenance เนี่ยมันก็ต้องมีการเบิกจ่ายมีการสั่งซื้อถ้าหากเบ้ามันพังหรือมีปัญหาเนี่ยมันก็จะไม่สามารถที่จะ ดำเนินการได้ทันเนาะทำให้มัน มีปัญหาเรื่องของการหยุดชะงักของการผลิตอีกนะครับ อันนี้คือโจทย์แรกนะครับ โจทย์ที่2เนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกันครับกรณีที่มัน overheat เนี่ย เมื่อกี้ผมเพิ่งเล่าไปว่ามันต้องใช้ระบบหล่อเย็นด้วยไอ้ระบบหล่อเย็นเนี่ยแหละครับคือปัญหาก็คือมันกินการใช้พลังงานสูงมากนะครับทำให้ร้อนยังไม่เท่าไหร่แต่จากร้อนทำให้เย็นเนี่ยอันนี้ใช้พลังงานสูงมากนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยอยากจะ ลด ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้นะครับก็เลยเอาระบบของเรามา track พอเรา track ปุ๊บเรารู้แล้วเนาะว่าสีเขียวกำลังดีสีส้ม เริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วเขาก็จะหยุดการผลิตตั้งแต่สีส้มไม่ให้มันเลยมาเป็นสีแดงนะครับ เราเอาระบบนี้ไปใช้งานกับลูกค้าเนี่ยเพียงแค่2เดือนนะครับการประหยัดพลังงานเนี่ย พอเราคำนวณเสร็จปุ๊บนะครับในระบบเนี่ยมัน save ไปได้ 25% นะเรายังสามารถ adjust อะไรได้อีกเยอะเลยนะฮะ แล้วถ้าคำนวณออกมาเป็นเรื่องของการปล่อยคาร์บอนเนี่ยก็มากกว่า35ตันต่อปีปลูกต้นไม้ได้722ต้น นะครับอันนี้คือสิ่งที่ BeaRiOt มันทำได้นะครับ แต่อย่าลืมนะว่ามาตรฐานไหนเดี๋ยวเรามาเช็คกันว่าเราจะอิงตามมาตรฐานอะไรนะครับซึ่งมันก็มีหลายมาตรฐานเนาะ โอเค solution ที่ผมเล่ามาเหมาะกับใครบ้างจริงๆ มันไม่ใช่แค่โรงงานนะมันเหมาะกับ ธุรกิจหลายประเภทอย่างเช่นโรงแรมที่ผมกล่าวไปหรือจะเป็นออฟฟิศทั่วไปอย่างที่เรา นั่งทำงานกันอันนี้ก็สามารถที่จะเอามา track ได้นะครับมันก็จะเป็นโจทย์ง่ายๆก็คือ track เรื่องไฟฟ้าเนาะแต่ว่าถ้าเป็นบริษัทที่มี การใช้พลังงานในส่วนอื่นล่ะอย่างเช่นเมื่อกี้ผมเล่าแล้วเนาะ Logistics Center Warehouse ก็ต้องมีเรื่องของ รถนะครับที่กินน้ำมันวันหนึ่งเนี่ยโอ้โหกิน น้ำมันเนี่ยหลายหลายร้อยลิตรจนไปถึงพันลิตรเลยนะไม่รวมพวกเรือ <laughs> ไม่รวมพวก อะไรต่างๆนะครับเครื่องบินนะอาจจะไม่เกี่ยวสักเท่าไหร่นะครับแต่ธุรกิจการบินก็เกี่ยวนะครับในการปล่อยคาร์บอนนะครับ ยิ่งรถเนี่ย นะครับหลายองค์กรในประเทศเรามีอยู่แล้วนะครับเราอยากจะวัดเราก็วัดได้นะครับผ่านตัวที่เราเรียกว่า flowmeter นะครับก็คือการไหลของน้ำมันแล้วก็วัดแล้วว่าคันเนี่ยเติมน้ำมันไปเท่านี้แปลว่า1วันเนี่ยบริษัทเราปล่อยคาร์บอน ไปปริมาณเท่าไหร่บ้างนะครับ เราสามารถที่จะวัดได้นะครับโรงงานนะครับที่มีการผลิตนะครับ อย่างเช่นเมื่อกี้โรงงานจิวเวลรี่ที่ผมกล่าวไปเนาะมีการทำความร้อนโรงงานเหล็กโรงงานอะไรก็แล้วแต่มันมีการทำความร้อนทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็สามารถเอาไปวัดได้นะครับ โรงงานบางโรงก็จะมีระบบทำความเย็นเมื่อกี้ร้อนและเย็นนะครับ เย็นนี่ก็กินพลังงานค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็วัดได้นะครับ ดังนั้นผมจะบอกว่ามันวัดได้เกือบทั้งหมดเลยนะครับ ขอแค่ถ้านายสั่งมา เรามี solution แล้วกันนะครับ ก็ วันนี้สำหรับ session บรรยายก็ประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวส่งต่อเวทีให้น้องไอซ์ครับ
มีความรู้มากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะพี่แอฟที่มาแชร์ข้อมูลในวันนี้นะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะที่กำลังมองหา solution เรื่อง Network Security หรือ IoT ค่ะจาก Optimus เราก็มี solution พร้อมให้คำปรึกษาท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะเข้าใจง่ายแล้วก็ใช้งานได้จริงค่ะแล้วก็สามารถที่จะติดต่อเราได้ที่ Line @optimusthailand ค่ะหรือสแกน QR Code ที่ขึ้น QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ครบถ้วนในส่วนของเนื้อหาค่ะ และขออนุญาตจบ session ในวันนี้นะคะแล้วพบกันใหม่กับ Tech เต๊าะเต๊าะค่ะ ในวันพุธหน้านะคะ 16 เมษายนนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามข่าวสารได้จากช่องทางของเพจ Optimus นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่แอฟแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชมรับฟังจนถึงณตอนนี้ค่ะ ก็ต้องขอ ปิด session ในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ